ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับกฎหมายมหาชนนะครับ จะพูดคุยเกี่ยวกับการกระทำทางตุลาการนะฮะ การกระทำทางตุลาการ ซึ่งในทางตำราส่วนมากไม่ค่อยอธิบายละเอียดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมจะลงรายละเอียดให้ฟังนะฮะว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรครับ ก่อนอื่นไปดูอันนี้ก่อน การกระทำของรัฐนะครับ การกระทำของรัฐเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามอย่างหลักๆ ก็คือการกระทำทางนิติบัญญัติ อันนี้ก็คือออกกฎหมายใช่ไหมครับ ออกกฎหมาย การกระทำทางบริหารก็จะมีการกระทำในระดับการเมือง แล้วก็การกระทำที่อยู่ในระดับการปกครองนะครับ การเมืองก็คือว่าคิดนโยบายนะฮะ คิดนโยบาย การปกครองก็คือว่าเอานโยบายไปปฏิบัตินะครับ ซึ่งในตำรากฎหมายปกครองหรือว่ากฎหมายมหาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะอธิบายตรงส่วนนี้เยอะมากเป็นพิเศษครับ ก็คือการกระทำทางบริหารนะ การกระทำทางรัฐบาล การกระทำทางการปกครองนะครับ ส่วนการกระทำทางตุลาการนี่ไม่ค่อยมีการพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะฮะ การกระทำทางตุลาการคืออะไรนะครับ อาจารย์สมยศเชื้อไทยนะครับ อาจารย์สมยศเชื้อไทยท่านได้ให้คำนิยามเอาไว้ว่าการกระทำทางตุลาการเนี่ยมันคือการพิจารณาวินิจฉัยข้อพิพาทซึ่งมีลักษณะเป็นการนำกฎหมายมาปรับกับข้อเท็จจริงในคดีแต่ละคดี ก็คือการกระทำทางตุลาการก็คือการตัดสินคดีของศาลนั่นเองนะครับ ถ้าพูดให้มันเข้าใจง่ายๆนะฮะทีนี้ลักษณะของการกระทำทางตุลาการเนี่ยมันมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ หลักๆจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่างนะครับ ประการแรก การกระทำทางตุลาการเนี่ยเป็นการวินิจฉัยข้อพิพาททางกฎหมายนะ ถ้าเกิดว่าข้อพิพาทอ่ะมันไม่ใช่ข้อพิพาททางกฎหมายอย่างเช่น พ่อกับแม่ตัดสินใจว่าจะเลี้ยงลูกอย่างไร จะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นข้อพิพาทกันในทางการเมืองโดยแท้ แบบนี้นะครับ ตุลาการจะเข้าไปวินิจฉัยไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่ข้อพิพาททางกฎหมายนะครับ หรือว่าแบบชวนเพื่อนไปดูหนังแล้วเพื่อนผิดนัดไม่ไปอะไรเงี้ย จะไปฟ้องศาลไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ข้อพิพาททางกฎหมาย ประการที่ หนึ่งจุดสอง สิ่งที่นำมาตัดสินข้อพิพาทต้องเป็นกฎหมายนะครับ เวลามีคดีพิพาทเกิดขึ้นอย่างเช่น มีพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งนะฮะ พรรคการเมืองนะครับ พรรคการเมืองการเมืองหนึ่งกระทำการอันใดอันหนึ่งที่มันแบบเข้าข่ายที่จะแบบ ถูกยุบพรรคได้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมีคนฟ้องร้องขึ้นมานะฮะ ถ้าเกิดศาลจะตัดสิน เวลาศาลตัดสินศาลต้องเอากฎหมายนะครับ มาตัดสินคดีนะครับศาลจะเอาความเชื่อส่วนตัว ค่านิยมส่วนตัว ศีลธรรมส่วนตัว มาตัดสินไม่ได้นะครับ สิ่งที่เอามาตัดสินต้องเป็นกฎหมายเท่านั้นนะ ลักษณะประการที่สองของการกระทำทางตุลาการ การกระทำทางตุลาการเนี่ยมันมีลักษณะ passive นะครับ passive ก็คือตั้งรับนะครับ ตรงกับสุภาษิตกฎหมายที่ว่าที่ใดไม่มีผู้ฟ้องคดีที่นั่นไม่มีผู้พิพากษานะครับ สมมติว่ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีการฟ้องร้องต่อศาลนะครับ ศาลก็ไม่มีอำนาจเข้าไปวินิจฉัยนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่ามีลักษณะ passive ซึ่งมันจะต่างกันกับการกระทำทางปกครอง การกระทำทางปกครองเนี่ยเขาจะไม่รอให้มีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับ เขาจะวางแผนวางนโยบายปฏิบัติงานไปเลยนะครับ มีลักษณะ active ครับ อย่างเช่น มีขยะเยอะอะไรเงี้ย ก็สามารถดำเนินการวางแผนเก็บขยะได้เลยนะฮะ วางแผนทำลายขยะได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับ ถ้าจะเอาให้ชัดนะฮะ ให้เปรียบเทียบกับการกระทำทางปกครองนะครับ active passive ประการที่สาม การกระทำทางตุลาการเนี่ยต้องมีความเป็นอิสระ ก็คือว่าต้องไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลใดๆ คือไม่ให้องค์กรภายนอกมาแทรกแซงการตัดสินใจของตุลาการได้นะครับ กลไกที่เขาคิดขึ้นมาก็อย่างเช่น ให้คู่ความคัดค้านผู้พิพากษาได้นะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าผู้พิพากษานั้นน่ะมีส่วนได้เสียหรือว่า ถ้าเกิดว่าผู้พิพากษานั้นน่ะรู้จักกันหรือว่าเป็นอริกันกับคู่กรณีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าห้ามให้ผู้ใดเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์คดีที่กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณานะครับ ประการที่สี่ การกระทำทางตุลาการเป็นการปรับใช้กฎหมายไม่ใช่การสร้างกฎหมายนะครับ เราใช้ระบบ civil law นะครับ เราใช้ระบบ civil law ศาลไม่ได้มีบทบาทในการสร้างกฎหมายเหมือนกับในระบบ common law นะครับ วิธีการของศาลก็คือว่ามีข้อเท็จจริงเกิดขึ้น ศาลก็ไปดูว่ามีกฎหมายเขียนไว้ว่าอย่างไร แล้วก็เอากฎหมายไปปรับใช้นะครับ ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆนะ ก็ต้องหาวิธีอุดช่องว่างของกฎหมาย ตามนิติวิธีนะครับ ที่กฎหมายอนุญาตให้ทำได้ครับ แต่ศาลจะไปสร้างกฎหมายไม่ได้นะแต่สามารถตีความกฎหมายได้ อุดช่องว่างของกฎหมายได้นะครับ ตามที่ระบบของกฎหมายอนุญาตนะฮะ ซึ่งท่านสามารถไปดูได้ในมาตราสี่แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ประการที่ ห้า สี่ ประการที่ห้า ผลของการกระทำทางตุลาการเนี่ยมันต้องยุตินะครับ หลักนะ หลักต้องยุติ หลักก็คือว่าเมื่อศาลได้อ่านคำพิพากษาแล้วนะ ไอ้คำพิพากษาตัวนั้นเนี่ยมันก็จะยุติ ผูกพันคู่ความ จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้นะครับ จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คือว่า เมื่อตัดสินคดีแล้วเนี่ย ตัวคำพิพากษาก็จะเป็นอิสระจากตัวผู้พิพากษานะครับ มันจะแยกต่างหากจากกันเลยนะครับ แต่ว่าไอ้หลักนี้มันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ ประการแรก แก้ไขได้นะ ถ้าเกิดว่าคำพิพากษานั้นมันมี ถ้อยคำที่มันมีข้อผิดพลาดเล็กน้อย หรือว่าข้อผิดหลงเล็กน้อยนะฮะ ประการที่สองนะครับ แก้ไขได้ถ้าเกิดว่าคู่ความเขาอุทธรณ์คัดค้านต่อศาลที่สูงกว่า อย่างเช่น เขาแพ้คดีในศาลชั้นต้น เขาอุทธรณ์ไปศาล อุทธรณ์ไปยังศาล ฎีกาอย่างเงี้ย ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้ครับ อย่างที่สาม ถ้าเกิดมีเหตุอันสมควรนะฮะ ศาลก็สามารถรื้อฟื้นคดีขึ้นพิจารณาใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นทั้งหมดทั้งมวลของการกระทำทางตุลาการนะครับ ก็ได้รู้แล้วเนาะว่า หนึ่ง ความหมาย มันคืออะไร สอง ลักษณะ ของการกระทำทางตุลาการมันมีอะไรบ้างนะครับ ท่านสามารถศึกษาต่อยอดได้ในตำรากฎหมายมหาชนนะครับของ อาจารย์สมยศเชื้อไทยนะครับ แล้วก็ของอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์นะจะ กล่าวถึงในเรื่องนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ